ท่านทราบหรือไม่ครับว่าปัญหาที่แก้มหย่อนคล้อยหน้ามันตกลงมาเนี่ย สามารถแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์ การใช้ฟิลเลอร์เพื่อแก้ปัญหาเรื่องแก้มหย่อนคล้อยและหน้าที่มันตกลงมาเนี่ย เขาเรียกว่าฟิลเลอร์ยกหน้า บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับว่าฟิลเลอร์ยกมันสามารถยกหน้าได้จริงๆเหรอเพราะคนทั่วๆไปจะคิดว่าฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มตรงไหนเป็นร่องลึกเติมตรงนั้นแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถมายกหน้าได้ด้วยเหรอ คำตอบคือทำได้ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราต้องทราบก่อนว่าการยกหน้าขึ้นเนี่ยมันสามารถทำได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ HIFU Ulthera ร้อยไหมหรือแม้แต่ฟิลเลอร์ไอเนี้ยสามารถแก้ปัญหาหน้าย้อยแก้มย้อย หน้าที่มันตกลงมาเนี่ย ได้หมดเลยนะครับแต่มันแตกต่างกันอย่างนี้นะครับถ้าเป็น HIFU เนี่ยทำไปแล้วส่วนใหญ่อยู่ได้3เดือนก็ต้องมาทำใหม่ Ulthera เนี่ยอยู่ได้6เดือนถึง1ปีแต่โดยส่วนใหญ่ก็6เดือนปีนึงเนี่ยจะตกกลับมาเหมือนเดิมนั่นคือ Ulthera ร้อยไหมทำได้เช่นกันแต่การร้อยไหมเนี่ยหนึ่งคือเจ็บเยอะบวมเยอะแล้วก็การร้อยไหมเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดผังผืดบริเวณใบหน้าได้ด้วยแน่นอนแหละการร้อยไหมร้อยปุ๊บหน้ายกทันทีแต่การที่มันมีไหมอยู่ในเส้นไหมอยู่ในใบหน้าเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดผังผืดและผังผืดที่มันอยู่ในใบหน้าของเราเนี่ยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการหดรั้ง ทำให้ใบหน้าผิวหน้าดูแก่ในระยะยาวนั่นคือการร้อยไหม ส่วนฟิลเลอร์สามารถใช้ยกหน้าได้และอยู่ได้นานนะครับเมื่อกี้ร้อยไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูอยู่ได้ปีหนึ่งแต่ฟิลเลอร์เนี่ยอยู่ได้2ปีเป็นอย่างน้อยถามว่าทำไมล่ะทำไมฟิลเลอร์ถึงอยู่ได้2ปีเป็นอย่างน้อยเพราะว่าอย่างนี้ครับปกติเนี่ยฟิลเลอร์ที่เรามาฉีดในท้องตลาดนะครับมันมีอยู่5ระดับด้วยกันคือ1โมเลกุลแบบเล็กบางเบา2คือโมเลกุลขนาดปานกลาง3คือขนาดใหญ่ซึ่งใหญ่เนี่ยแบ่งเป็นใหญ่ธรรมดาใหญ่ปานกลางใหญ่พิเศษการที่เอามาฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยโมเลกุลเล็กบางเบาเนี่ยเราเอามาฉีดไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับมันอยู่ไม่นานแล้วก็มันไม่ค่อยยกเพราะฉะนั้นที่เราเลือกใช้ก็คือขนาดปานกลางและก็ใหญ่พิเศษแต่ขนาดปานกลางผลในการยกหน้ามันน้อยครับจึงไม่นิยมเพราะฉะนั้นเราถึงเลือกใช้โมเลกุลใหญ่พิเศษ โมเลกุลใหญ่พิเศษเนี่ย เนื่องจากมันมีขนาดใหญ่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผลในการยกกระชับเนี่ย มันจึงมีสูงเพราะฉะนั้น แล้วบริษัทเนี่ยเขาจะเคลมว่าโมเลกุลใหญ่พิเศษเนี่ยจะอยู่ได้2ปี คำว่าอยู่ได้2ปีคือฉีดวันนี้ครบ2ปีคือฟิลเลอร์หมดนะครับ แต่เราใช้เทคนิคแตกต่างจากที่อื่น ฉีดฟิลเลอร์ยกกระชับใช้เทคนิคหลบเอนไซม์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขึ้นชื่อว่าใช้เทคนิคหลบเอนไซม์หมายความว่าไงหมายความว่าโดยทั่วไปเนี่ยฟิลเลอร์พอฉีดเข้าไปในตัวเนี่ยฟิลเลอร์มันสลายถูกไหมครับตามเวลาที่ผ่านไป แต่ถ้าเราใช้เทคนิคหลบเอนไซม์นั่นหมายความว่าฟิลเลอร์จะสลายเช่นกันแต่สลายในอัตราที่ช้ามากๆเพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ได้นานกว่าปกติมากฟังดีๆนะครับอยู่ได้นานกว่าปกติมากไม่ใช่แค่นานกว่าปกติเฉยๆแต่นานกว่าปกติมาก เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาว่า ถ้าเราบอกว่าเราเลือกใช้ตัว 2 ปี ที่บริษัทเขาเคลมว่าตัวนี้อยู่ได้ 2 ปี นั่นหมายความว่า ฉีดณวันนี้พอครบ 2 ปีคือฟิลเลอร์สลายหมด นั่นคือด้วยเทคนิคปกติ ถ้าด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์ฉีดวันนี้ปุ๊บ ครบ 2 ปีฟิลเลอร์พร่องไปแค่ 10-20%เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่ายังมีฟิลเลอร์เหลืออยู่ตั้ง 80-90%นั่นหมายความว่ายังดูเต็มอยู่ เพราะฉะนั้นการฉีดฟิลเลอร์ด้วยเทคนิคหลบเอนไซม์เป็นฟิลเลอร์ยกกระชับ มันจึงอยู่ได้ 2 ปีเป็นอย่างน้อย ไม่ใช่ 2 ปีเป็นอย่างมากถูกไหมครับมันจะอยู่ได้ 2 ปีเป็นอย่างน้อย นั่นหมายความว่าอาจจะอยู่ได้ 3 4 ปี 5 ปีนานกว่านั้นก็ได้ แต่อย่างน้อย 2 ปีมีแน่ๆ เพราะฉะนั้นการใช้ฟิลเลอร์ยกหน้าหรือฟิลเลอร์ยกกระชับเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อย ที่อยู่ได้นานที่สุดตอบโจทย์ที่สุดนะครับและผลลัพธ์ออกมาละมุนดูสวยงามมากที่สุด แต่ก็นั่นแหละครับ การใช้ฟิลเลอร์ยกหน้าไม่ใช่ใครก็จะฉีดก็ได้ มันต้องการผ่านการฝึกการ train การอบรมอย่างมาก ต้องฉีดกันบ่อยมากต้องฝึกกันเยอะมาก ทีมแพทย์ของเราไม่ว่าจะเป็นโกวิทคลินิกหรือ iNoble Clinic นะครับผ่านการ train จากหมอมาทุกคน เพราะฉะนั้นแพทย์ของโกวิทคลินิกและ iNoble Clinic ทุกสาขา สามารถฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าหรือฟิลเลอร์ยกกระชับได้ทุกคนเพื่อแก้ปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อย สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น การฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าจึงเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับคนที่ต้องการแก้ปัญหา เรื่องยกกระชับ เพราะฉีดแล้วผลลัพธ์ดูสวยงามละมุนและอยู่ได้นานที่สุด หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิทคลินิกแล้วก็ iNoble Clinic นะครับ สวัสดีครับ